ครับ สวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว มาพบมาพ้อพี่น้องคือเก่า ไปธุระมาพี่น้องเอ้ย ผ่านทางมา มาเจอสมุนไพรดีๆ คือเก่าหั่นแหละพี่น้อง ก็เลยสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง นำเสนอสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ว่าสมุนไพรกลางโคกกลางป่านี่มันมีหยังดีแน่ มาเห็นหลายอย่างเลยพี่น้องนี่ นี่คือสมุนไพรที่ว่าพี่น้อง นี่คือต้นหมากลำผุก ต้นหมากอันกระโดน ว่าผิด ต้นหมากกระโดน กระโดนป่าพี่น้อง ต้นกระโดนป่านี่มีประโยชน์หยังบ่ สรรพคุณสุดเจ๋งพี่น้อง ยิ่งกว่าฮอดถังเช่าพี่น้องเอ้ย ซ่อยบำรุงกำลัง เพิ่มน้ำเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายได้อย่างดีพี่น้อง เอาส่วนใดของเพิ่นไปบำรุงกำลัง เอาส่วนดอกของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ คันไผอันฟังทันหรือบ่ทันก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ดอกเพิ่นบ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง ดอกเพิ่นเบิดพี่น้อง เหลือแต่หมากเหลือแต่ผลของเพิ่น เอาไส้ดอกของเพิ่นมาตากแห้ง ชงชาดื่ม ซ่อยบำรุงกำลัง เพิ่มน้ำเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ แม่นไผอ่อนเปลี้ยเพลียแรงหรือธาตุลม กำลังบ่มี หรือนกเขาบ่ขันหั่นแหละพี่น้อง ธาตุลม อายุหลาย กำลังเบิด บ่มีแฮงสู้ ว่าง่ายๆ โลด เอาดอกของเพิ่นมาตากแห้ง ชงชาดื่มเป็นประจำ กำลังท่านสิกลับคืนมา อารมณ์ทางเพศท่านก็สิกลับคืนมา ถึงมันสิบ่เต็มร้อย มันก็ดีขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง หากได้จัก 70-80% หรือ 50-60% ก็ยังดี ดีกว่าเฮากำลังเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เอาดอกของเพิ่นมาชงชาดื่มกินเป็นประจำ กำลังเฮาก็สิคืนมาเด้อพี่น้องเด้อ น้องชายท่านก็สิกลับคืนมาทำงานได้อย่างดี ส่วนผลของเพิ่นกินได้บ่ ส่วนผลของเพิ่นก็กินบ่ได้ครับตัวนี้ เพราะหยัง มันแข็ง เป็นงัวเป็นควายกินบ่ได้พี่น้องครับ ถ้ากินดำลูกนี่กินได้ครับผม งัวควาย ถ้ากินหลายมันสิแค้นคอ งัวควายก็ตายได้พี่น้อง มันมีทั้งคุณและโทษพี่น้อง สมุนไพรก็ได้ ส่วนเปลือกของเพิ่นเด้ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าเปลือกของเพิ่นเป็นจั่งใด นี่คือผลของเพิ่นพี่น้อง กำลังหล่นเรียงรายอยู่พี่น้อง ตามโคกตามป่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่ง นำสู่พี่นำน้องเสนอ ว่ามีประโยชน์หยังแน่ หมากลำพุกนี่ก็สมุนไพรเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ได้ นี่เครือจีล่อพี่น้อง นี่ก็ได้เครือจีล่อ บำรุงกำลังคือกันพี่น้อง เครือจีล่อนี่ก็ได้ นี่ครับผม หมากลำพุกหล่นเรียงรายอยู่ตามต้นตามป่า นี่คือต้นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเปลือกของเพิ่นเนี่ยเอามาอมแก้ปากเปื่อยได้พี่น้อง เปลือกของเพิ่นนี่ อมแก้ปากเปื่อยซ้อยลดไข้ร้อนในกระหายน้ำได้ดีพี่น้องเด้อ เอามาฝนกินหรือแช่น้ำกินแก้ไข้ แก้ไข้ได้ดีพี่น้อง นี่ครับผมต้นของเพิ่นสูงสูงพี่น้องนี่มันเป็นต้นไม้ป่าพี่น้องมันเลยสูงนะพี่น้องเด้อผู้ สูงขนาดพี่น้องเอ้ย เป็นไงพี่น้องได้ยินเสียงนกบ่ บ้านผมเอิ้นว่านกทั้งโป่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ มันเสียงดังป๊อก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  เอิ้นเสียงนกทั้งโป่งพี่น้องเอ้ย ส่วนเปลือกของเพิ่นเนี่ยก็คือจังผมบอกหั่นล่ะอมแก้ปากเปื่อยเอามากินแก้ไข้แก้ไข้มักไม้ได้อย่างดี แก้ไข้อีสุกอีใส บ้านผมเอิ้นแก้ไข้มักไม้พี่น้อง ภาคกลางเรียกอีสุกอีใสอะไรพี่น้องเอ้ยเอามาฝนกินต้มกินหรือแช่น้ำกินแก้ไข้ได้ดีร้อนในกระหายน้ำไผเป็นไข้อีสุกอีใส ก็เอามาอยู่เอามากินได้พี่น้องเด้อเพื่อท่านจะได้ดีขึ้น เหมาะสำหรับท่านที่อยู่กลางโคกกลางป่า เหมาะสำหรับกับท่านที่ไปโรงพยาบาลบ่ได้ เหมาะสำหรับที่ท่านอยู่ไกลโรงพยาบาล ท่านอยู่กลางโคกกลางป่าก็หาทากเอาเปลือกเพิ่นมาต้มกินเด้อพี่น้องเด้อ หรือท่านสิ แช่น้ำกินใบของเพิ่นผมหาให้เบิ่งบ่ได้เด้อพี่น้องใบสดเด้อ มีแต่ใบตายของเพิ่นนี่พี่น้องนี่ใบตายของเพิ่นพี่น้องใบสดมันเอาให้เบิ่งบ่ได้พี่น้องมันสูงผู้ พี่น้องเด้อผู้ ใบสดของเพิ่นมันสูงพี่น้องเอาเบิ่งให้เบิ่งบ่ได้ผู้ เห็นแต่ใบตายพี่น้องนี่เนี่ย แก้ไข้ก็หาน้ำแก้อีสุกไข้อีสุกอีใส แก้ร้อนในก็หาน้ำหาอยู่หากินนะพี่น้องเด้อ ถ้าอยากได้ดอกของเพิ่นเอามาเฮ็ดสู้กำลังให้ท่านหา ดอกของเพิ่นช่วงเพิ่นเป็นดอกใหม่เด้อพี่น้องเด้อเอามาตากแห้งพี่น้องเอามาตากแห้งแล้วเฮาก็เอามาท่าไว้ส่งกินเป็นประจำ ยิ่งกว่ากินฮอดถังเช่าพี่น้องถังเช่าเฮาได้ซื้อแม่นบ่พี่น้องเนาะ นี่ดอกกระโดนป่าเฮาบ่ต้องซื้อพี่น้อง เฮาเก็บ ดอกของเพิ่นมาส่งกินเลยพี่น้อง เฮาจังบ่ได้เสียเงินพี่น้องเอ้ย เอาสมุนไพรทุกตัว ก่อนกินก่อนใช้ ก็ให้ท่านศึกษาดีๆบางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ร่างกายของคน บางคนกินแล้วหายเร็ว พี่น้องเอ้ย บางคนกินแล้วหายเร็วพี่น้อง สมุนไพรบางคนกินแล้วก็หายซ่า แล้วแต่ธาตุของคน ก่อนกินก่อนใช้กับไปถามแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนโบราณตามที่อยู่บ้านท่านนั่นแหละพี่น้องว่ากินอะไรใส่แนวใด เพื่อเฮาสิบ่ได้แพ้สมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ เอากินแล้วก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้ให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเด้อครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อบ๊ายบาย